ถ้าทำเพื่อตัวเองทำครอบครัวไปปลูกมะละกอกินยังดีกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถูก
ยังได้กินนะฮะ
เออ
แต่สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเขาทำเพื่อส่วนรวมเพื่
ครับ เพื่อส่วนรวมฮะเพื่อส่วนรวม
อคนทั้งจังหวัดเพื่อคนทั้งประเทศ
คือเมื่อสักครู่ที่ผมพูดว่าไปถูกโดนฟ้องอะนะ
อืม
ครับ
อืม
อย่าไปกลัวนะ
นะฮะ
ครับ
ถ้ากลัวอย่าไปทำงาน
อืม
นอนอยู่กับบ้าน
อืม อืม
เวลามีตำแหน่งโอ้โหวิ่งไปหาคนนู้นอยากเป็นอยากเป็นอยากเป็น
เป็นผู้มีหน้าที่อ่ะเออ
แต่เวลาทำไปแล้วเดี๋ยวโดนฟ้องอีโดนฟ้องมาอย่าเป็นไปเป็นลูกน้องอย่า
ครับ
เออ
ไปเป็นหัวหน้า
ไม่ต้องกลัวฮะถ้าทำอะไรถูกต้องเนี่ย
นะครับ เพราะว่าการฟ้องเนี่ยสามารถฟ้องได้
ฮะ
ใช่
แต่ก็ต้องดูว่าศาลเขารับฟ้องหรือไม่
ถูกต้อง
ครับ
และถ้าเมื่อศาลเขารับฟ้องเนี่ยเราแพ้หรือเปล่าล่ะ
อืม
อืม
ถ้าเราทำไปตามหน้าที่ตามไปทำไปตามกฎหมาย
ครับ
ถูก
นะครับกฎหมายคุ้มครองฮะ
ใช่
กฎหมายคุ้มครอง
แต่ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ซะอีก
นะครับ นี่ผมก็พูดกับกปน.
อืม
พูดกับกกต.ท้องถิ่นนะครับว่าเราเนี่ยมาเป็นกรรมการเพื่อไปจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะ
อืม ครับ
เราทำตามอำนาจหน้าที่และระเบียบทุกขั้นตอนเป็นกลาง
อืม สุจริตและเที่ยงธรรม
นะครับ กฎหมายคุ้มครองครับ
ใช่
ครับ
กฎหมายคุ้มครองนะครับอันนี้ยืนยัน
ครับอันนี้ ครับจากส่วนกลางนะ
เพราะนั้น เออ
จากส่วนกลางเนี่ยเขายอมรับเลยว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเครือข่ายเข้มแข็ง
ครับ
อืม
เครือข่ายเข้มแข็ง
ครับ
ถือ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วทางเครือข่ายเนี่ยไม่ได้รับงบประมาณจากส่วนกลาง
ครับ
แต่เครือข่ายก็ยังดำรง
คือเขาให้มาปีแรกเขาให้มาปี
ความเป็นเครือข่าย
เออ
แรก
ฮะ
ฮะฮะ
พอหลังจากนั้นก็
เงิน
หากินเอาเอง บุฟเฟ่
เออใช่ใช่
แต่เครือข่ายเราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ทำงานต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งเราก็เข้าใจนะเพราะงบมันน้อยอ่ะขนาดเจ้าหน้าที่ยังได้5,000
ครับ
ไม่ใช่งบน้อยไม่มีคือปีแรกให้ปีเดียวแล้วก็โน่นเราไปหากินเอาเองไงบุฟเฟ่อย่าไปบอกน้อยไม่มี
เลย แม่ เออนะ
ถ้างบตรงนี้ไม่มี
เออ
อันนี้ชัดเจน
อืม
อย่าไปไม่ต้องอายก็ไม่ได้ให้เขาจะไปบอกว่าให้ได้ไง
เลยฮะ ปีนี้งบเยอะนะ
ไม่รู้อะไม่มีแต่ปีแรกให้มา
เออ
เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องสำคัญคือไม่ต้องไปพึ่งใครนะ
อืม
ครับ
ฮะเราต้องพึ่งตัวเองนะฮะเราต้องพึ่งตัวเอง
นี่แหละคือความเข้มแข็งอืม
เราต้องทำเครือข่ายเราให้เข้มแข็ง
ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องทั้งหลายรักษาทรัพยากรเอาไว้
ใช่ ไม่งั้นจะเหมือน
เมื่อเช้าก็ไปร่วมกิจกรรมนะเมื่อเช้านี้ทางมทบ
ฮะ ฮะ
ครับ
15 เขาจัดโครงการปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียร่
เขาปลูกป่าเนี่ย ใช
อ่า
ติสมเด็จพระนางเจ้านะฮะ
ครับ
ก็โอ้โหองค์กรภาครัฐเอกชนมากันเต็มไปหมดเลยเยาวชนโรงเรียนต่างๆมากันนะนี่ที่สถานพักฟื้นเนี่ยที่หาดเจ้าสำราญนะ
อืมอืม ชะอำอ่าเจ้าเจ้า
มาเยอะรอนานหน่อย
ที่หาดเจ้าสำราญ
ครับ
อืม
นะครับท่านแม่ทัพภาคที่1 พลโทอุดมเดชศรีตบุตรนะฮะท่านก็มานะครับก็โอ้โหเห็นแล้วก็ประทับใจนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
โป่ง
เนี่ยพยายามต้องปลูกซ่อมเรื่อยๆ
ครับ
ใช่
มันไม่ใช่ปลูกแล้วมันโตตลอดนะ
ครับครับ
อืม
ปลูกแล้วไอ้ที่ตายก็มีก็ต้องมาทำซ่อมเพราะนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ก็เห็นแล้วก็น่าดีใจนะ
อืม
คือป่าชายเลนตอนนี้นะแถบหาดเจ้าสำราญเนี่ยปัญหาที่ป่าชายเลนมันเจริญเติบโตช้าเนื่องจากว่าตะกอนน้ำเนี่ยมันไม่มี
ผมยังถามเลยว่าเอ๊ะทำไมผมเห็นแถวบางตะบูนมันโตไวอ่ะ
อืม
ครับตะกอนน้ำดี
ไอ้ตรงนี้มันโตช้า
ฮะเพราะว่าบางตะบูนเนี่ยแม่น้ำมันพาตะกอนไปแล้วไปสะสมตะกอน
มัน
อืม
ก็คือ
มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ในสภาพของนิเวศตรงนั้นอยู่แล้ว
ฮะ ครับแต่ว่าทางหาดเจ้าเนี่ยคลองทั้งหลายเนี่ยมันเกือบจะตันหมดแล้ว
ครับ
ใช่
มันไม่มีการพาตะกอนลงไปเพราะนั้นดินแถบนั้นจะแข็งและไม่มีสารอาหารอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆเลยที่
อืม อืม
ทำให้แถบนั้นเนี่ยหายไปเลย
ซึ่งจริงๆก็เป็นข้อน่ากังวลโดยเฉพาะยิ่งถ้าพูดถึงที่บางตะบูนเนี่ย
โอ้
ครับ
บังเอิญไปช่วงน้ำลดเห็นเขาปักหลักอะไรขวางอ่าวไว้เต็มหมดเลย
ฮะ ใช่
อันนั้นมันจะเป็นปัญหาต่อไปในระยะยาวหรือเปล่า
ก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกัน
อืม แต่ในเรื่องของการที่จะเป็นอาสาสมัครแบบนี้มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าผมยกตัวอย่างอย่างเนี้ยพม่าเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาสั่งปิดป่าแล้ว
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยเขาตัดไม้มาตลอดต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปีนี้ก็ยังตัดอยู่
อ่า ครับ
จนป่าไม้ในลดจากพื้นที่ป่าเหลือ1 ใน 5ของที่เคยมี
ก็ตัดมาขายเมืองไทยนี่แหละไม่ตัดไปไหน แล้วที่น่าสนใจมากที่สุดเลยคือตัดไม้ในพม่าเนี่ยผมยังขำอยู่นะผมไปที่ด่านสิงขรเนี่ยนะครับ
เออ อ่ะ เออ
ก็มีกล้วยไม้นะกล้วยไม้ป่าเนี่ยมาขายโอ้ยมาก
เยอะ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 อืม
มายเลยนะครับ
อืม
ตำรวจชายแดนที่นั่นเขาเล่าให้ฟังว่าโอ้ยเนี่ยกล้วยไม้ป่าเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆเพราะมันอยู่บนต้นไม้สูงๆ
ทำไง
เขาก็ตัดต้นไม้เลยแล้วก็กล้วยไม้ป่ามาขายพอไม้แบกมาไม่ได้ขายได้แต่กล้วยไม้
โอ้ อืม
โค่นหรือโค่นต้นไม้
นะฮะซึ่ง โค่นต้นไม้เลยแล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไร
อืม อืม
ต่อระบบนิเวศต่ออะไรเพราะเขารู้ว่ากล้วยไม้ขายได้ก็ได้สตังค์กลับไป
อืม
ได้สตังค์กลับไปก็หิ้วน้ำมันเบนซินกลับไป 2-3 แกลลอนก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้นู่นตั้งหลายวัน ก็คิดแค่นั้นเองไม่ได้ไปคิดอะไรมาก
คิดสั้น
อ่าเขาไม่ได้คิดเราว่าไอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันมีอยู่ในป่าเนี่ยมันจะลดลงนะครับ
อืม ครับ อืม
มันจะไม่มีกินไม่มีใช้ในอนาคตเขาไม่ได้คิด
ใช่แต่ที่มุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือก็ถ้าป่าพม่ามันหมดคือบ้านเรานิสัยบ้านเราคือถ้าของเราหมดเราไปเอาบ้านคนอื่น
ครับ ครับ
คิดกลับกัน
อ่ะ
ป่าแก่งกระจานนี่ก็เป็นที่หมายตาเหมือนกันนะ
ครับตอนนี้เราดูแลรักษาไว้ดี
อืม
เอาล่าสุดนี่นะล่าสุดเท่าที่ได้คุยกับทางผบ.ชก.ทัพพญาเสือนะครับ
อืม ครับ ครับเป็นไงอาจารย์
เขาก็ได้มีการประสานงานในระดับเนี่ยเพื่อนบ้าน
ครับ
อืม
นะครับก็ไปคุยกับทางผบ.
พม่า
ของทหารพม่าเขา
อ่าฮะ
ฮะฮะ
นะฮะทั้งที่อยู่ทางตรงข้ามกับหัวหิน
ครับ
อืม
นะครับทั้งที่อยู่กับทางด้านสวนผึ้ง
อ่า
ครับ
แล้วก็ทั้งที่อยู่ตรงข้ามกับแก่งกระจานเรานี่แหละก็ไปคุยเพราะว่าก็ถึงกันอยู่แล้ว
อืม
ฮะ
อืม
นะครับแล้วก็พยายามที่จะส่งข่าวประสานไปยังผู้ว่าทวาย
ครับ
อืม
นะครับว่าไอ้ตรงบริเวณเนี่ยที่ติดกับแก่งกระจานเนี่ย
ครับ
ถ้าดูทางอากาศเนี่ยมันมีการปรับพื้นที่
อืม
อ่า
แต่เราก็ยังไม่ 100% หรอกว่ามันเป็นกัญชาหรือเปล่าก็บอกให้เขารับรู้
อืม อืม
แล้วก็ช่วยมาดูหน่อย
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนแล้วไม่ได้รู้เรื่องเลย
อืม
อืม
ครับ
สุดเนี่ยก็แจ้งข้อมูลไปแล้วเขาก็คงจะมาดูแล้วก็ตอนนี้ทางทหารชุดชก.ทัพพญาเสือร่วมกับตชด.แล้วก็อุทยานก็ ตอนนี้ก็ส่งกำลังเข้าไปนะครับอย่างที่บอกปีที่แล้วที่เรารายงานกันมานะครับ
อืม ครับ
33 จุดนะฮะที่มีการบุกรุกโค่นป่าแล้วก็มีการลักลอบปลูกพืชกัญชาแล้วก็บุกเข้าไปนะฮะไปรื้อไปทำลายก็ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมด
อืม ครับ
ครับ
ตอนนี้เหลืออีก13 จุดฮะ
อืม
13 จุดนี่ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองทางท่านพันเอกอดิศรโครบนะฮะท่านผบ.ทัพพญาเสือแล้วก็ท่านพันเอกเสียเดชนะครับ
อืม ครับ อืม
ดีสนธิโชตินะฮะรอง
รอง ผอ.กรมน
รมน.
ครับ
เพชรบุรีนะครับก็ประชุมแล้วก็ได้จัดกำลังเข้าไป ในการที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ถ้าพบการกระทำผิดก็ต้องจับกุมดำเนินคดี
อืม ครับ
ตอนนี้เริ่มกระชับพื้นที่
อืม
แต่ว่า13 จุดนี้นะฮะเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่ม1 8 จุดอีกกลุ่ม1 5 จุดไอ้5 จุดตรงนี้ต้องส่งกำลังโดยใช้อากาศยาน
ครับ
ก็คือเครื่องบิน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ส่งฮะ ไม่ส่ง
<laughs> อืมยัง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 
เด็ดขาดเลยไม่ส่ง เพราะว่าแบ็คฮอคที่ประเทศอะไรฟิลิปปินส์เรื่องแล้วก็เพิ่งตก
โอ้ไม่ใช่ที่เราที่เดียวนะ
อืม
ไม่ใช่ที่เราที่เดียว
เยอะเออ
คือสภาพอากาศตอนนี้มัน
มีผลทั้งนั้นอ่ะ
แปรปรวนเพราะฉะนั้น5จุดเอาไว้ก่อน8 จุดนี่ส่งกำลังโดยการเดินเท้า
ครับ
เดิน
แล้วก็
อืม
เท้า
บางส่วนใช้เรือ
อืม
แล่นทวนน้ำขึ้นไปเพราะล่นระยะทางเดินอย่างเดียวมันก็จบเหมือนกันนะไม่ไหวเหมือนกันแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยอะไรด้วยนะก็ไปทางเรือก็ทอน
ครับ อ่า โอ้โห อ่า ก็คือเจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่แล้วตอนนี้อืม
ก็ส่งเข้าไปนะฮะส่งเข้าไปนะฮะตอนนี้ก็รอรายงานผลอยู่ก็มีการติดต่อแล้วก็จะมีเขามีเครื่องบินนี้ด้วยเครื่องบินที่บินตรวจโดยที่ไม่ต้องมีคน
มา
ผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกอะไร AUV หรือเครื่องอะไรเนี่ย
อ่า
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เป็น
นะลักษณะนี้นะชื่อนี้นะ
เครื่องบินติดกล้องบังคับวิทยุ
ติดกล้องนะครับซึ่งเขาใช้ในพื้นราบมาแล้ว
อืม
อืม
นะอย่างเช่นพื้นที่ไม่ลาดชันมากป่าเด้ง
ครับ
แล้วก็อะไรโป่งลึกบางกลอยนี่
คือมันช่วยทุ่นเวลา
เขาใช้บินสำรวจแล้วมันส่งภาพลงมาผมจำได้รองทิบดีของกรมอุทยานเนี่ยรองฝนเนี่ยเอามาโชว์ภาษาที่ได้ดูอยู่
ในการเดินใช่ อืม ฮะ อืม
โอ้ยเขาไปคิดไปดัดแปลงแล้วก็ บินไปนี่เป็นกิโลเมตรนะ
ครับ
บันทึกภาพแล้วภาพนี่กลับมาอยู่โชว์ในทีวีเลย
ในฮะในกล้อง
อืม
แล้วก็บันทึกด้วย
อืม
นะครับเขาก็เลยเอาไปทดลองด้วยนะครับ
ครับครับ
อ่า
ว่านู่นมันเป็นป่าเป็นเขาอะ
จะได้ผลไหมเออ
ชนิดที่ว่าเรายืนอยู่ในล้มอะ
อืม
ลมมันแรง
ไม่ใช่
เหรอ
มันชัน
มันชัน
อ๋อ
<laughs> ยืนไม่ได้
แหมนึกว่าลมแรง
ชัน ที่พาท่านสวเพชรบุรีไปนั่นน่ะขึ้นฮอไปลงกันนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
1 กิโลเมตรเนี่ยเดิน3 ชั่วโมงยังไม่ถึงเลย
สั้นแค่นั้นเองนะ
อ่าฮะ3 ชั่วโมงเนี่ยไปไม่รอด
มันสูงชันภูเขามันสูงชันยกระดับ70องศา75องศาเนี่ย
โอ้
มันต้องไต่เขาฮะ
มันเป็นผาอะไรอย่างนั้นนะฮะอืม
โอ้โหนะครับแล้วก็เขานี่มันซ้อนซ้อนซ้อนกันนี่
อ่า
อ่า
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็
และหน้านี้นี่เดินไปนี่เท้านะครับถ้าไม่โดนทากเนี่ยผิดปกติ
ครับ
โอ้โห
เราไอ้คอมแบทนี่ใส่ไม่ได้แล้วครับ
ครับใส่ไม่ได้ติด
ฮะ
ล้มหัวทิ่มหัวตามนะครับก็ต้องใส่เท้าผ้าใบนะฮะโอ้โหเดี๋ยวไปต้องไปปฏิบัติภารกิจกันอ้าวก็ส่งกำลังใจส่งแรงใจไปช่วย
อืม อืม
เหนื่อยเหนื่อย
ครับ
นะครับ
เหนื่อยพอสมควรละ
ครับ
อืมเป็นเรื่องของ
มีเรื่องที่ติดตามกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เขาเกิดปรากฏการณ์ดำรงพิเดช
อืม
อืม
คุณดำรงพิเดชนี่
จะเกษียณเนี่ย
รู้จักนะผู้ฟัง
อ่
รู้จัก
คงจะรู้จักอาจารย์รู้จักนะ
า
ใคร
คุณปริญญารู้จักนะ
อ่าครับครับ
ไม่รู้จักก็แย่แล้ว
โอ้โหติดตามข่าวสารช่วงนี้นี่สองเดือน3 เดือนนี่
อ่า
ครึ่งปีหลังนี่เอาง่ายๆ
นี่
อ่า
โอ้โห
ดำรงพิเดชฟีเวอร์
ลุก
อ่า
ไม่ใช่ fever
ใช่
เอาเหรอ
เขาบอกว่าปรากฏการณ์ดำรงพิเดชนี่อีกเดือนเศษๆจะเกษียณอ่ะ
ลือไม่มีอัวเลย ครับ
อืม
โอ้โหมาฮอตตอนท้ายเนี่ยปี
ฮะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยนะโอ้โหเขา
ครับ
พอเข้าตำแหน่งนี่ทำเลย
คือจริงๆเนี่ยนะ
ครับ
อืม
คุณดำรงก็รับราชการมานานแล้วนะนี่มันเหลืออีกเดือนกว่านี่นะ
ครับ อืม
ฮะ
แต่ว่าไอ้ที่ติดตาตรึงใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือความเด็ดขาด
อืม
อืม
แล้วเป็นเบอร์หนึ่งของกรมอะ
ครับ
กรมอุทยานนะเอาจริงเอาจังอะ
อ่า สู้
อืม
ไอ้เมื่อก่อนเรามีคำพูดเปรียบเปรยหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกตอนนี้เนี่ยหัวส่ายเต็มที่เลยนะ
อ่า
อืม
ซึ่งเดิมนี่ไม่เคยให้เห็นนะ
ครับ
เออ
ไม่เคยมีให้เห็นนะ
ครับ
ใช่
แต่คุณดำรงนี่ก็มาเต็มที่เลยนี่ลงไปไอ้ไฟ
เต็มที่ พลุควรเคร่ง
ไฟป่าใช่ไหมแ
ครับ
อืม
ต่ไปรู้เลยเนี่ยไปดูเนี่ยทีมขนจุด
อืม
อ่า
จับตัวได้ด้วย
อืม
อ่า
จุดหลายจุดแต่นี่จับได้คนเดียว
อืม
อันนั้นมีหลักฐานพร้อมกับดำเนินคดีกันไปแล้วก็เป็นการไปจุดมันไม่ใช่ไหม้ธรรมชาติแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ไฟป่าที่ไอ้พลุนี่นะ
อืม
ปรากฏว่ามันจุดไล่มันจะเอาที่
ใช่
นะครับแล้วก็นี่ที่ภูเขียวทับลานที่อะไรต่างๆนี่ที่มีเหตุเนี่ย
อืม
ลื้อกันน่าดูเลยเมื่อ
ครับ
ใช่
วานนี่ยังฟังแกออกของช่อง11เนี่ย
อ่าฮะ
ออกของช่อง11เนี่ยแกไปให้สัมภาษณ์อยู่ ผู้ดำเนินรายการก็ถามมันเนี่ยโอ้โหตอนนี้คนประทับใจเลยนะท่านนี่มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์เลยนะ
ครับ
โอ้นึกถึงคุณสืบนาคเสถียรเลยคุณดำรงตอบยังไงรู้เปล่า
ว่า
อย่าเอาผมไปเทียบกับคุณสืบ
เพราะ
คุณสืบก็ทำหนักกว่าผม
เออ
อืม
เห็นไหมถ่อมตัวนะก็ทำ
ใช่ไหมฮะ
อืม
หนักกว่าผมผมได้ดูอย่างคุณสืบนาคเสถียรมา
เออ
จะทำได้เท่าเขาหรือเปล่ายังไม่รู้
อืม
นะนี่ก็พยายามดูแล้วก็ทำต้องทำเขาบอกต้องทำใครจะมาเป็นอธิบดีต่อจากผมก็ต้องทำเพราะตอนนี้ทั้งสื่อทั้งสังคม
อืม ครับ ให้ความสำคัญ
สนใจเรื่องนี้
ใช่
แล้วก็บีบในเรื่องนี้เลยว่าคุณมานี่คุณไม่ทำไม่ได้นะ นี่ไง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 คุณดำรงจะก่อนหน้านี้เป็นยังไงไม่รู้แต่ขณะนี้ในช่วงปีนี้เนี่ย
มาตรฐานมาแล้วเออ ครับ
โอ้โหคุณดำรงนี่ได้ใจคนทั้งประเทศเลย
อืม
ได้ใจสื่อทั้งประเทศเลยเพราะว่ามัน เรียกว่าเดินหน้าเต็มสูบ
ที่สำคัญลูกน้อง
เดินหน้าเต็มสูบ
ก็อุ่นใจ
มีข่าวที่จะย้ายจะอะไรก่อนจะเกษียณเนี่ย2
เออ
เดือนนี่หรืออีก2 เดือนนี่นะโอ้โหพอเป็นข่าวขึ้นมาฮูฮอคนไปให้กำลังใจเยอะแยะเลยการเมืองก็ไม่กล้ายุ่ง
อืม ใช่
เห็นไหมนะครับเพราะนั้นไอ้ตรงนี้แหละเขาถึงเรียกว่าปรากฏการณ์ดำรงพิเดช
อืม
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 นะครับเพราะนั้นคุณอาจจะบอกคุณดำรงไม่ได้ 100% อันคนละเรื่องคนละเรื่องเขาพูดถึงห้วงเวลาแล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในขณะนี้มันติดตาและตรึงใจหาคนแบบนี้ยากฮะ
ซึ่งเมื่อเขามีโอกาสมีอำนาจ
ที่จะมาต่อสู้นะครับแล้วก็ไม่เกรงกลัวอิทธิพล
เออ ใช่
เคยมีหัวหน้าระดับเบอร์หนึ่งของกรมไหนบ้างที่แบบนี้
อืม
นึกไม่ออกนี่ผมยังนึกชื่อไม่ออกนะทำงานสื่อมวลชนมา20 กว่าปีนะ
ครับ
ก็มีคุณดำรงที่เราเห็นอยู่เนี่ยเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องให้กำลังใจกัน
อืม ชัด ครับ
ก็ปรากฏใครไม่รู้ก็ไปทำรูปคุณดำรงบอกอยากให้ต่ออายุราชการคุณดำรง
อืมแต่เคยได้ยินว่าแกบอกว่าเออ
ให้ไปกดไลค์ให้ไปกดไลค์
อ่า
ไอ้นั้นแกบอกไอ้นี่ผมพูดถึงว่าไอ้ที่เขาไปนี่ผมไปดูดิกดไปแสนกว่าคลิกแล้วนะ
เออ นั่นสิ
อ่า
กดไปแสนกว่าคลิกแล้วใน Facebook เนี่ยแล้วก็มีแชร์ไปหมื่นกว่าแล้วนะ
ใช่
อืม
อ่า
แค่วันทั้งวันกันนะขึ้นตุ้มตุ้มตุ้มมานี่นะโอ้แสดงว่าแกก็ได้ใจอันนี้มันเป็นการพูดง่ายๆถ้าภาษาสื่อบอกเช็คเรตติ้งอ่ะ
อืม ใช่ อืม
ก็แสดงว่ามีคนได้ใจ
อืม อืม
นะครับมีบางคนก็บอกว่าแกเคยยังอันนั้นมันคนละประเด็นเราพูดถึงประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องเรื่องไป
ข้าราชการต้องทำอย่างนี้
มันต้องเป็น
ต้องทำหน้าที่
แล้วสังคมเนี่ยมาก็ได้กระแสตรงนี้แล้วก็จะบีบว่าต่อไปใครมาเป็นหัวหน้าหรือมาเป็นอธิบดี
อืม
ของกรมนี้คุณก็ต้องทำแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้ที่ดำเนินคดีไปยังอีกกี่ร้อยคดีอ่ะ มันต้องเหมือนกันหมดนะถ้าไม่เหมือนกันอธิบดีคนที่มาเป็นคนใหม่คุณก็จะโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้มันก่อให้เกิดประโยชน์นะ
อืม อืม สร้างมาตรฐานแล้ว
ในสิ่งที่กระทำเนี่ยมันจะเห็นไหม
อืม
มันจะเกิดเหมือนกับเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่อยากเหนื่อยอย่ามาเป็นอธิบดี
อืม
เออ
ถูกไหม
ครับ
โอ้โหวิ่งเต้นกันน่าดูเลย
คืออำนาจมาพร้อมหน้าที่นะ
ใช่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 ก็คุณวิ่งหาตำแหน่งอ่ะแล้วตำแหน่งนั้นมันมีหน้าที่ด้วยไงต้องทำ
อืม ครับอืม
นะครับอย่ามานั่งเป็นอธิบดีแล้วก็นั่งตบยุงปอไปแล้วก็ไปเดินเปิดงานมั่งอะไรมั่ง ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยบอกเป็นเกียรติกับวงตระกูลมันวงตระกูลของคุณคนเดียวไปเถอะไปเป็นลูกน้อง
เออ
นี่เขาสร้างบรรทัดฐานไว้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยต้องเชียร์
อืม อืมอืม
นะครับ
เมื่อสัก2 เดือนที่แล้วผมเดินทางไปที่หาดในยางที่ภูเก็ตนะ
เป็นไงครับ
ครับ
อุทยานแห่งชาติที่นีน่านก็ปรากฏว่า เราก็แปลกใจมากเลยนะคุณปริยาก็ไปด้วยกันนะนั่งรถไปเราจะเห็นว่ามันมีร้านขายของขึ้นบนอุทยานเต็มไปหมดเลย
ครับ เต็มเลย อืม
คุณดำรงลงไปทีก็ลือเสด็จเหมือนกัน
เรียบร้อย
มันทำได้ยังไงอะฮะไปสร้างอยู่ในอุทยาน
ก็คุณดูแก่งกระจานดิอาจารย์ดูแก่งกระจานที่ไปสร้างไอ้โรงอะไรไอ้
ครับ
อืม
ร้านขายอะไรเนี่ยบอกขึ้นสันเขื่อนไปนะ
นะ
อ่าฮะ
นั่นขนาดผู้ว่ากระซิบไปนี่ผู้ว่าเก่านะ
อ่า
กระซิบไปว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันไม่ถูกนะขึ้นมาบดบัง
เรียบร้อย อืม
6 เดือนฝ่าจะได้รื้อ
อ่า
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
อืม
นั่นถ้าเป็นอธิบดีเอี้ยงวันนี้เหรอ
เรียบร้อยแป๊บเดียว
วันนี้ไม่รื้อเดี๋ยวได้ย้ายกันบ้าง
<laughs> ฮะ
อืม
นะครับมันต้องเด็ดขาดอย่างนี้ไงมันต้องเด็ด
อ่า
ใช่
ขาดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะบังคับใช้ได้
อืม ใช่ใช่
นะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของผู้ที่ทำหน้าที่ข้าราชการต้องถือโอกาสของการทำหน้าที่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
เพื่อรับใช้ประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ชื่นชมนะฮะคุณดำรง
อ่า
เราไม่สามารถที่จะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ดังนั้นเราก็ควรที่จะส่งเสริม
พิเดชเนี่ย ใช่ อืม
ให้คนดีเข้ามามีอำนาจ
ครับ ใช่
แล้วก็ควบคุมคนไม่ดีไม่ให้เข้ามา
ถูกต้องอืม
มีอำนาจ หลายคนที่เป็นข่าวว่าจะไปขึ้นที่นู่นที่นี่เห็นไหมบางทีโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีนะ
ก็
อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเห็นไหม
อืมอืม
ประเด็นทะเลหมอกรีสอร์ทเนี่ยซึ่งฟ้องศาลปกครองเนี่ย
ศาลปกครองไม่คุ้มครอง
เอออันนี
ไม่คุ้มครอง้
แล้วฮะเมื่อวานพิจารณาแล้ว
เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าศาลปกครองก็บอกว่าถ้าคุ้มครองไปแล้วไอ้49คดีที่คุณเทวินเขาฟ้องแล้วเขาไปรื้อว่ามันจะมีปัญหาอยู่
พี่นะ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ากรณีว่าทางคุณถูกจริง
ครับ
นะครับมันเยียวยาภายหลังได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุ้มครองมันก็ไปกระทบคดีอื่นหมดแล้วอีก300คดีก็อยู่ข้างหน้านี่
อืม ใช่
ครับ
นะครับ
ศาลเห็นแล้วว่าการทำหน้าที่นั้นต้องคุ้มครอง
ครับ ครับเพราะนั้นศาลก็ยกคำร้อง
ครับ
เขาขอคือผู้ประกอบการเขาขอคุ้มครอง
อืม
ศาลยก นะครับก็พิจารณาคดีไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นก็ว่ากันใครแพ้ใครชนะก็ว่ากันนะครับคุณก็พิสูจน์ให้ได้ว่าคุณได้มาก่อนนะเพราะว่าเขาก็จะสู้กันบอกอุทยานมาประกาศทีหลังเราพูดก็อยู่เสมอนะ
ใช่ ใช่ อืม อืม
คนในชอบไปพูดอุทยานไป ประกาศทีหลังเขาอยู่มาก่อน
อืม อืม
อุทยานเนี่ยมันประกาศในที่ปกติไม่ได้นะมันต้องประกาศในที่ที่มันเป็นป่า
ครับ เป็นป่า
ครับ
ใช่
มันมีกฎหมายที่ยังทับซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งก็คือพรบป่าไม้ปี 2484
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่เป็นอุทยานมันเป็นป่ามาก่อน
ครับ
ใช่
นะครับเอาละครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วครับ
ครับ
ครับผม
หมดเวลาก็กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
ปริญญาศรีสุคนธ์ครับ
จากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ